สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .2 นะคะ วันนี้นะคะคุณนกจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ หน้าที่ 52 53 54 55 นะคะ 56 57 และก็หน้าที่ 58 นะคะ และก็หน้าที่ 58 นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขอให้เด็กๆทำตามคุณครูทีละหน้าไปเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ไปกันเลย หน้าที่ 52 นะคะ ข้อที่ 2 ใหญ่นะคะ เติมผลบวกของจำนวน 3 จำนวนในวงกลมตามลูกศรตามแนวลูกศรนะคะ ก็คือให้ผลบวกเนี่ย หาผลบวกในแนวตามลูกศรเราไปทำกันเลยค่ะ เริ่มที่ข้างบนก่อนนะคะ เด็กๆ เริ่มที่ข้างบนก่อนนะคะเรามาดูคุณครูจะทำลูกศรแนวนี้ก่อนนะคะ ลูกศรนี้ก่อนนะ นี่ เราเอา 24 บวก 50 บวก 84 คุณครูจะบวกเลขแนวนอน โดยเอาหลักหน่วยมาบวกกันก่อน 0 บวก 4 ก็ได้ 4 4 บวก 4 เป็นอะไรคะ 4 บวก 4 เป็น 8 นะ คุณนกเขียน 8 ไว้เลย จากนั้นคุณครูก็เอาหลัก 10 มาบวกกันค่ะ 2 บวก 5 เป็น 5 ไว้ในใจเอา 2 ขึ้นมา 5 แล้ว 6 7 เป็น 7 แล้วนะ 7 บวกอีก 8 เอา 7 ไว้ในใจ7 ไว้ในใจยกมา 8 นิ้ว 7 แล้ว 8 9 8 ไว้ในใจก็ได้ 8 ไว้ในใจยกมา 7 นิ้ว8 9 10 11 12 13 14 15 15 เราก็เขียนได้แล้ว 158 นะคะคุณครูได้แล้วแนวนี้ ต่อไปลูกศร คุณครูเอาแนวนี้ละกันค่ะ นี่ลูกศรนี้นะคะ 46 บวก 50 บวก 66 นะคะ6 บวก 6 เป็น 12 ใส่ 2 ทด 1คุณนกทดที่ตัวไหนก็ได้นะคะ ต่อไป 4 บวก 5 เป็น 9 9 บวกอีก 6 เป็นเท่าไหร่คะ 9 บวก 6 9 ไว้ในใจบวกอีก 6 9 10 11 12 13 14 15 15 152 ได้แล้วนะคะอ้ออย่าลืมตัวทด คุณนกขอโทษ คุณนกลืมตัวทดนะคะ 9 บวก 6 เป็นเท่าไหร่คะ 15 ใช่ไหม แต่เราต้องบวกตัวทดอีก 1 เป็น 16 เห็นไหมคะเป็น16 162นั่นเองนะคะเอาต่อไป แนวตั้งลูก6บวก0ได้6 6บวก4เป็น10ใส่0ทด1คุณนกก็ทดทดที่ตัวเดิมนี่แหละ6บวก1เป็น7บวกกับตัวทดอีก1ข้างบนเป็น8แล้วก็มาบวกอีก8 8บวก8เป็นเท่าไหร่คะ8บวก8เป็น16 160นะคะ0บวก0บวก0ได้0เห็นไหมคุณครูจะบวกทีละหลักนะคะหลักหน่วยหลักหน่วยหลักหน่วยนี่คุณครูจะเส้นนี้แล้วนะต่อไปเส้นนี้แล้วนะ3บวก7บวก3เป็น10 10บวก5เป็น15 150ต่อไปแนวนี้ค่ะแนวนี้ มีหลายเราทำจนกว่าจะครบวงนะคะ4บวก0 6บวก0ได้6 6บวก4เป็น10ใส่0ทด1ทดที่เลข2ละกันทดที่เลข2 9บวก2เป็น11บวกอีก1เป็น12ใส่2บวก12แล้วนะบวกอีก4ค่ะ9บวก2เป็น11บวกอีก1เป็น12บวกอีก4บวกอีก4ค่ะ12บวก4เป็น16 160นะคะต่อไปแนวนี้ค่ะเดี๋ยวขอลบ นี้ก่อนนะหลายเส้นแล้วเนาะเด็กๆจะเริ่มสับสนสงสัยกันละ ต่อไปครูนกก็จะเอาแนว นอนบ้าง เดี๋ยวขอลบแป๊บหนึ่งนะคะเด็กๆค่ะ ใครทำได้ทำไปก่อนครูนกเลยนะ ต่อไปแนวนอนบ้างค่ะนี่ บวกทีละหลัก4บวก0บวก6 4บวก0ได้4 4บวกอีก6เป็น10ใส่0ทด1คุณนกทดที่เลข2 2บวก7เป็น9 9บวก6เป็น15บวกอีก1เป็น16คุณนกคิดในใจอย่างไวเลยเนาะ ต่อไปอุ้ยนี่ง่ายเลยบวกกัน นี่ครูนกจะจับคู่ให้ได้หลักร้อยนะคะดูนะ10บวก9 9บวก10เป็น100 100บวก50เป็น150ง่ายมาก ต่อไปแนวนี้ค่ะ สุดท้ายแล้วไม่มีอันไหนได้ร้อยเราก็บวกไปทีละหลัก นี่เลย6บวก0บวก4ก็ได้10ใส่0ทด1ที่เลข4ที่เลขไหนก็ได้ที่เป็นหลัก10นะคะ4บวก1เป็น5คุณนกกลัวเด็กๆลืมตัวทด4บวก1เป็น5 5บวก3เป็น8 8บวก8เป็น16ค่ะ160นี่ เห็นไหมคะเด็กๆได้คำตอบเหมือนครูนกไหมคะ เด็กๆได้คำตอบเหมือนกันไหมเอ่ยคำตอบนะคะเดี๋ยวเราไปตัวข้างล่างกัน เด็กๆอย่ารอลอกอย่างเดียวนะคิดตามคุณครูต่อไปคุณครูจะคิดเร็วแล้วนะคุณครูจะไม่บวกนับนิ้วแล้วนะคะเราจะมาคิดเลขเร็ว คุณครูเอาแนวนี้ก่อน บวกเลขอย่างไวคุณนกจะจับคู่5บวก5เป็น10 10บวก6เป็น16ใส่6ทด1ทดที่หลักไหนก็ได้เลขไหนก็ได้ที่เป็นหลัก10นะคะ3บวก7เป็น10 10บวก6เป็น16บวกอีก1เป็น17ค่ะ176นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้บ้าง9บวก1เป็น10นี่เห็นไหมคุณนกจะจับคู่ให้ได้10ก่อน9บวก1เป็น10บวกอีก2เป็น12ใส่2ทด1เทียบที่เลข2 2บวก8เป็น10บวกอีก1เป็น11บวกอีก3เป็น14ค่ะ นี่ ทันคุณนกไหมเอ่ย นี่คุณนกเห็นแล้วคู่ได้10 5บวก5เป็น10ใส่0ทด1ที่เลข9ที่เลขไหนก็ได้นะคุณครูพยายามพูดนะหลัก10เลขไหนก็ได้นะคะ ต่อไป9บวก1เป็น10 10บวก4เป็น14 14บวกอีก4เป็น18 180ได้แล้วค่ะ อย่างไว ใช่ไหมคะเด็กๆฝึกเด็กๆไวกว่าคุณนกอีกต่อไป5บวก5เป็น10บวกอีก1เป็น11ใส่1ทด1ทดที่เลข3แล้วกัน6บวก4เป็น10บวกอีก3เป็น13บวกจะทด1เป็น14 141นั่นเอง สังเกตคุณนกจะจับคู่ให้ได้10นะนี่เลย6บวก4เป็น10 10บวก4เป็น12ใส่2ทด1ทดที่เลข4แล้วกัน ต่อไป7บวก8เป็น15 15บวกอีก4 15บวก4เป็น19 19บวกอีก1เป็น20จะ20ไปเลย อย่างนี้ค่ะ5บวก5เป็น10บวกอีก9เป็น19ใส่9ทด1 3บวก2เป็น5บวกอีกตัวทด1เป็น6บวกอีก9 6บวก9 6บวก9เป็น15จะจบแล้วค่ะจะจบแล้ว35 82แนวนอนนะคะแนวทะแยงนะคะทะแยงมุมนะ5บวก5เป็น10บวกอีก2เป็น12ใส่2ทด1ตอนนี้มั่วไปหมดแล้วเพราะว่ามันเยอะใช่ไหมคะ เด็กๆลบได้นะ ต่อไปคุณครูมีทดที่เลข3นะเราทด1ที่เลข3นะ3บวก8 3บวก8เป็นเท่าไหร่คะเป็น11บวกอีกตัวทด1เป็น12 12บวก4เป็น16ค่ะ สุดท้ายแล้วจ้านี่ที่วงกลมสุดท้ายแล้วที่วงกลมนะคะ หาให้มันได้10ก่อนนี่เลย5บวก5เป็น10บวกอีก2เป็น12ใส่2ทด1ต่อไป 8บวก9เป็น17 17บวกอีก6 17บวก6เป็น23 23บวก1เป็น24จ้า อ้าว เด็กๆทำตามนะ หน้านี้จบแล้วค่อนข้างใช้เวลานะคะ ค่อนข้างใช้เวลานิดนึง คุณครูไม่อยากเฉลยเลย คุณครูอยากอธิบาย อยากพาเด็กๆทำ ใครทำไปพร้อมคุณครูแล้วทำถูกต้องถือว่า very good นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลย หน้าที่ 53 การหาผลบวกของจำนวน 3 จำนวนนะคะโอ้คิดเลขอย่างไว คิดเลขไวนะคะ วิธีการก็คือตั้งหลักให้ตรงกันทั้ง 3 ตัวเลยนะคะ หน่วยตรงหน่วย 10 ตรง 10 ร้อยตรงร้อยนะคะโจทย์นี้เขาตั้งมาให้เราเรียบร้อยแล้ว เราจะข้ามตัวอย่างไปเนาะ คุณครูจะพาทำเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของเด็กๆ ไปกันเลย บวกทีละหลักนะคะ3บวก4เป็น7 7บวกอีก1เป็น8 2บวก5เป็น7 7บวกอีก2เป็น9 4บวก1เป็น5ค่ะ โอเค ได้คำตอบแล้วคือ598 598 นะคะ ต่อไปข้อที่2 7บวก2เป็นเท่าไหร่คะ7บวก2เป็น9 9บวก0เป็น9เหมือนเดิม อะไรก็ตามที่บวก0ได้เท่าเดิม เด้อจ้า ต่อไป4บวก0ได้เท่าเดิมไหมคะ ได้4 4บวก0ไม่ได้0 4บวก0ก็ได้4 4บวก0ได้4 4บวกอีก9 4บวก9เป็นเท่าไหร่คะ4บวก9เป็น13ใส่3ทด1หลายคนเนี่ยยังบวกไม่เป็นเลยนะคะ หลายคนยังบวกไม่เป็นเลย เราพยายามคิดจับคู่ให้มันได้10นะลูก จับคู่ให้มันได้10แล้วมันจะง่าย9 4บวก9 9บวกอีก1ก็เป็น10แล้วใช่ไหมคะ10แล้วก็เนี่ย9แล้วก็10 11 12 13 4 13นะคะก็เป็น13เนาะ ต่อไป5บวก2เป็น7บวกอีกตัวทด1เป็น8ได้แล้ว839ต่อไปข้อที่3 5บวก9ค่ะ5บวก9เป็น14คุณนกคิดเร็ว เพราะว่าคุณนกเอา5มาใส่9เป็น10แล้วก็จะเหลืออีกแค่4นะคะ เป็น14นะ5บวก9ใช่ไหม9ไว้ในใจเนี่ย9แล้วก็10อ่ะก็จะเหลืออีก4กลายเป็น14นะคะ14บวก8ค่ะ14บวก8เป็น20เท่าไหร่คะ22 22ใส่2 22ในใส่2ทดอะไรคะเด็กๆอ่ะเนี่ย22เราต้องใส่2ทดอะไร 22 ใส่ 2 ทด 2 เหมือนเดิมนะคะ ทดหลัก 10 บางคนคุ้นเคยแต่ทด 1 ทด 1 นะคะ ต่อไป 2 บวก 1 เป็น 3 เนี่ยคุณนกจะบวกตัวทดไปก่อน เพราะเดี๋ยวจะลืม 2 บวก 1 เป็น 3 3 บวก 0 ก็ได้ 3 3 บวก 3 เป็น 6 1 บวก 3 ได้ 4 4 บวก 4 เป็น 8 เราท่องกัน คำตอบ 862 นะจ๊ะ 862 นะจ๊ะ ต่อไปข้อที่ 4 จ้า 8 บวก 5 8 บวก 5 8 บวก 5 เป็น 13 บวกอีก 7 13 บวก 7 ค่ะ 13 บวก 7 หลายคนก็ยังงงอยู่ บวกยังไง เอา 13 ไว้ในใจ เอาขึ้นมา 7 อ่ะ 13 14 15 16 17 18 19 20 ใส่ 0 ทด 2 20 ใส่ 0 ทด 2 นะจ๊ะ 20 เนี่ย ใส่หลักหน่วย ใส่หลักหน่วยแล้วก็ทดหลัก 10 นะจ๊ะ ต่อไป 7 บวก 3 เป็น 10 10 บวก 2 คุณนกบวกตัวทดก่อน บวกอันไหนก่อนก็ได้นะคะ 10 บวก 2 เป็น 12 12 บวก โอ้ยุงกัด 12 บวก 9 เป็นเท่าไหร่คะ 12 บวก 9 เป็น 21 ใส่ 1 ทด 2 ต่อไป 2 บวก 2 เป็น 4 4 บวก 1 เป็น 5 5 บวก 3 เป็น 8 คำตอบ 810 จ้า จบแล้ว 2 หน้าใช้เวลาค่อนข้างนาน เพราะคุณครูอธิบายหน้า 52 นะจ๊ะ ต่อไปต่อกันที่หน้า 54 กับหน้า 55 กันดีกว่าค่ะ ไปกันเลย ขยายนะคะ ขยาย ไปเลยค่ะ 3 บวก 1 เป็น 4 4 บวก 4 เป็น 8 2 บวก 5 2 บวก 5 เป็น 7 7 บวกอีก 1 เป็น 8 4 บวก 1 เป็น 3 เอ้ย 4 บวก 1 เป็น 5 5 บวก 2 เป็น ครูนกนี่มั่วเลยเนาะ ครูนกดูเลขแล้วก็พูดอีก 4 บวก 1 เป็น 5 5 บวก 2 เป็น 5 บวก 2 เป็น 7 ตอบ 780 โอเค 8 บวก 8 เป็น 16 16 บวก 9 ค่ะ 16 บวก 9 คิดได้ไหมคะเด็กๆ 16 บวก 9 ยากไปไหมอ่ะ 16 ไว้ในใจ เอา 9 นิ้วอ่ะ 16 บวก 9 9 นิ้วนะ 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 ได้ ใส่อะไรคะ 25 เนี่ย ใส่อะไรจ๊ะ ใส่ 5 ทด 2 นะจ๊ะ ต่อไป 1 บวก 6 เป็น 7 7 บวกอีก 2 7 บวก 2 เป็น 9 9 บวก 0 อะไรก็ตามตัว 0 ในตัวมันเอง 9 บวก 0 ก็ได้ 9 จ้า ต่อไป2บวก3เป็น5จ้าตอบ595จ้า ต่อไป4บวก1เป็น5 5บวกอีก2เป็น7 5บวก6เป็น11บวก อีก9 11บวก9เป็นเท่าไหร่คะ11บวก9ก็เป็น20ใส่0ทด2จ้าถ้า20ทด2นะจ๊ะ2บวก3เป็น5บวกอีก2เป็น7ตอบ707จ้า เห็นไหม ต่อไป7บวก9เป็น16 7บวก9เป็น16 16บวกอีก4เป็น20ใส่0ทด2 0 2เป็น2บวกอีก1เป็น3บวกอีก8 3บวก8เป็นเท่าไหร่คะเป็น11ใส่1ทด1จ้า1บวก3คุณนก บางครั้งคุณนกก็จะบวกตัวทดก่อนบางครั้งก็จะบวกทีหลังนะคะเอาคุณครูสอนแล้วแต่นักเรียนถนัดนะคะแต่อย่าลืมตัวทดสังเกตคุณนกจะไม่ลืมตัวทดเด็กๆก็อย่าลืมตัวทดนะคะ หลักการถ้าเราไม่อยากลืมก็บวกไปก่อนหรือถ้าเราจำได้แล้วเราก็บวกทีหลังนะคะ ลองดูข้อนี้คุณครูจะบวกก่อน1บวก2เป็น3 3บวก4เป็น7 7บวกอีก2เป็น9ได้แล้วค่ะ910จ้า ต่อไป ข้อที่5ที่6 5 6ทำเองไหมคะเด็กๆ5 6ลองทำเองนะคะ5 6ลองเด็กๆทำเองเนาะ คุณครูเฉลยเยอะมากเลยนะเนี่ยต่อไปหน้า55หน้า55มา หน้า55พาทำ กี่ข้อดีคะเด็กๆ3ข้อแล้วกันนะคะพาทำ3ข้อเขียนโจทย์ลงไปเลย213บวก78คุณนกเขียนตัวเบลเลอร์เลยเอาใหม่นะคะ ขอซูมขออนุญาตซูม คุณนกเขียนตัวใหญ่213 78แล้วก็บวก316โอเค3บวก8 3บวก8เป็น11บวกอีก6 11บวก6เป็น17ใส่7ทด1คุณต้องจะบวกตัวทดไปก่อนนะเดี๋ยวจะลืม1บวก1เป็น2 2บวก7เป็น9 9บวกอีก1เป็น10ใส่0ทด1 1บวก2เป็น3ตัวนี้ไม่มีตัวบวกก็ไม่ต้องเขียน3บวก3เป็น6จวดตอบ607จ้า ไปเลย ต่อยาวๆ204 378 49นะคะ4บวก8 4บวก8เป็นเท่าไหร่คะ12 12บวกอีก9 12บวก9เป็นเท่าไหร่คะคุณครู12บวกอีก9 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21ใส่1ทด2นะคะมัน20อ่ะคุณนกบวกตัวทดไปก่อนเลย2บวก0ได้2 2บวก7เป็น9 9บวก4 9บวก4เป็น13ใส่3ทด1ต่อไป1บวก2เป็น3 3บวก3เป็น6ต่อ จวดตอบ631จ้า เอาอีก1ข้อ ข้อไหนดีจ้าข้อไหนดีจ้า ข้อที่ ดูสิ เด็กว่าข้อไหนอ่ะข้อ5นะคะ ข้อ5อีก2ข้อเด็กๆลองฝึกฝนกันนะสังเกตว่าคุณครูไม่ได้เฉลยหมดแต่คุณครูจะเหลือให้นิดนึงให้เด็กๆฝึกทำเดี๋ยวคุณครูจะนัดให้นำหนังสือแบบฝึกหัดมาให้คุณครูตรวจนะคะเดี๋ยวเราจะรู้กันว่าเด็กๆทำถูกทำผิดแค่ไหนนะคะ มาเลย1 6 9ตั้งหลักให้ตรงนะ2 4 8 3 5 7โอเค9บวก8เป็น10เป็น17 17บวก7 17บวกอีก7 17บวก7 17 18 19 20 21 22 23 24ใส่4ทด2ต่อไปบวกตัวทดก่อนเลย2บวก6เป็น8 8บวก4 8บวก4เป็น12 12บวก5เป็น12บวก5เป็นเท่าไหร่คะ12บวก5เป็น17ใส่7ทด1ต่อไปบวกตัวทดเลย1บวก1เป็น2 2บวก2เป็น4 4บวก3 4บวก3เป็น7ต่อเอามาตอบ774นะคะอีก2ข้อเด็กๆทำเองโอเคไหมจ๊ะ ไปต่อกันเลยหน้าถัดไปนะจ๊ะหน้าถัดไป ผลลบ การหาผลลบโดยการใช้เส้นจำนวนต่อไปบวกไปแล้วก็ลบนะคะบวกไปแล้วก็ลบเอ๊ะหรือว่าจะเอาไว้ทำพรุ่งนี้เดี๋ยวเด็กๆสับสนเนาะเอาไว้ทำพรุ่งนี้กันไหมคะ คุณครูจะให้เวลาเด็กๆทำการ บวกไปก่อนแล้วพรุ่งนี้คุณครูจะสอนการลบนะคะ โอเควันนี้ 21 นาที คุณครูพาทำแบบละเอียดนะคะ เด็กๆไม่ต้องให้ผู้ปกครองบอกนะ ไม่ต้องให้ผู้ปกครองสอน เด็กๆทำด้วยตนเองนะคะ ฝึกฝนกันด้วยตนเอง แล้วเด็กๆจะทำได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งใครเลยนะคะ ขอให้เด็กๆตั้งใจทำด้วยลายมือตนเองและความสามารถของตนเองนะคะ ถ้าเด็กๆดูคลิปของครูนกเด็กๆก็จะทำได้นะลูกนะ ค่ะสำหรับวันนี้ bye bye จ้า เดี๋ยวไปเรียนวิชาภาษาไทยและภาษาอังกฤษกันต่อนะคะ เลย